วันนี้วันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 พระครูประทีปรัตนคุณ จะได้บรรยายเรื่องการประสบการณ์ของคุณแม่ชีไทย ไชยวงษ์ เมื่อถอดจิตไปสวรรค์ในแต่ละครั้ง บางครั้งก็ไปดูของทานสำหรับทุกคนที่แม่ชีไปดูให้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสำหรับลูกศิษย์ลูกหา สำหรับคณะสงฆ์ พระครูก็แม่ชีก็ไปดูให้เช่นกัน ของทานในแต่ละคนนั้น และก็ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา คณะสงฆ์แม่ชีอยู่ในวัด ในช่วงที่ไปนั้นก็ที่ไปบ่อยสมัยตั้งแต่ปี พ.ศ. 2534 35 ในช่วงนั้นไปบ่อย พ่อครูก็ติดตามอยู่ตลอดในช่วงนั้น คุณแม่ชีไทย ไชยวงษ์ เวลาไปสวรรค์ถอดจิตไปสวรรค์ก็จะไปกับพระนางวรรณพันธ์ พระภูมิบางบทที่มาอยู่กับคุณแม่ชีในปัจจุบัน ก็มาจากภูเขาควายทางฝั่งลาว ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่สวรรค์ปล่อยลงมาเกิด ตั้งแต่ตัวเล็กๆ แม่ชีก็ได้ไปดูแลจนใหญ่ แล้วก็พระภูมิบางบทอยู่ภูเขาควายเลี้ยงดูมา ปัจจุบันก็โตเป็นสาว ถ้าเราอยู่ภายนอกก็เป็นสาวสมบูรณ์ สาวใหญ่สมบูรณ์ แต่ก่อนที่ไปดูของทานตัวก็ยังเล็กอยู่ ถ้าอายุก็ประมาณ 12-13 ปีนี่แหละ ในช่วงนี้ที่ไปบ่อย ไปสวรรค์ คุณแม่ชีไทย ไชยวงษ์ ในช่วงนั้นไปดูของทานให้ในแต่ละคน สำหรับพระอยู่ในวัดก็ดี หรือแม่ชี หรือคณะญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของคุณแม่ชี เคยได้มาคารวะอยู่บ่อย ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหา แม่ชีก็จะไป ดูของทานให้ แล้วก็เก็บ ท้อนหรือเก็บรวมของทานเข้าเป็นที่เดียวกัน เพราะว่าของทานแต่ละคนนั้น มันจะไม่สวยงาม บางคนก็ มีต้นมีเครือมีเถา ลามมาเรื่อยๆ เป็นเถาคล้ายๆกับต้นฟักทองนั่นแหละ ต้นฟักทองเป็นเครือ หรือเครือ ผลของ บวบมะบวบนี่แหละ นั่นแหละที่มีเครือมีมือ มันจะลามมาเรื่อยๆ ต้นเหล่านี้จะลามมาจากไหน ก็มาจาก ของทาน พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเราผู้ล่วงลับไป เพราะสาเหตุใดเขาจึง เครือเหล่านั้นจึงลามมาใส่ของทานเรา ก็เพราะว่า ถ้าเครือเหล่านี้ ลาม ถอดยอดออกมามาหาของทานลูกหลาน ลูกหลานคนนั้นก็ จะไม่ดวงก็จะไม่ค่อยดีนี่แหละคุณแม่ชีไปแก้ให้อยู่บนสวรรค์ ก็ เอาของทานเหล่านั้น เอาเครือที่ลามมาเรื่อยๆมาจากบรรพบุรุษหรือปู่ย่าตาทวดหรือบิดามารดาของเรา ที่เกิดขึ้นจากตรงนั้นแล้วก็พระภูมิบางบท ชื่อว่าวรรณพันธ์ก็ต้อง ตัดเอาเครือเหล่านี้ออก แล้วก็ขูดโคนขูดรากออกด้วย ไม่ให้ลามมาต่อกันถ้าลามมาต่อกันอยู่บ่อยก็อายุก็จะไม่ค่อยยืนยาว นี่แหละ ของทานเราก็จะ เป็นของทานสกปรก ไม่สะอาด โชคลาภของเราก็ไม่มี เพราะฉะนั้น คุณแม่ชีไปแก้ให้แต่ละท่าน สมัยก่อน เคยไปแก้อยู่ตลอดแต่ปัจจุบันนี้พระครูก็ไม่ได้ติดตามด้วย คงจะไปแก้เหมือนเดิมหรือยังก็ไม่ได้ถามคุณแม่ชีไทยไชยวงษ์ ส่วนใหญ่ก็จะไป ช่วยแม่เทวดาส่วนใหญ่ในปัจจุบัน จะไม่ค่อยได้ไปแก้ในสิ่งนี้ ของทานในแต่ละคนบางคนก็มีต้นชะอมที่มีหนามเกิดขึ้นในสังฆทานของตนเองก็มี ถ้ามีต้นหนามเกิดขึ้นแล้ว คนนั้นก็จะมีศัตรู มากลั่นแกล้ง ทะเลาะวิวาทกันอยู่บ่อยๆนี่แหละ ของทานเราสำคัญมาก ถ้าเป็นเครือ เถา ไม้ที่มีมือ อย่างเช่นฟักทองหรือ มะบวบอย่างนี้ลูก มันจะเกิดขึ้นจากของทานพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเรา มันจะ ลามมาปกของทาน ลูกหลานที่อยู่ไกลๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นดวงเราจะไม่ดี โชคลาภหาเงินหาทองก็ยาก คุณแม่ชีไทยไชยวงษ์ไปแก้แต่ละครั้งนั้นก็ต้อง ถ้ามี ต้นมีเครือลามมาใส่ของทาน ลูกหลาน ถ้าแม่ชีไปแก้ให้คนนั้น จะให้พระภูมิบังบดชื่อว่าวรรณพันธ์เอาออกให้หมด แล้วก็เอาเสียมมาขุดโคนขุดรากออกด้วย แล้วก็ตัดเอาเครือ ต้นฟักทองหรือต้น บวบหรือต้นอะไรที่เป็นเครือเป็นมือนี่แหละเอาออกให้หมด แล้วก็จัดสังฆทานใหม่ จัดสังฆทาน ให้สวยให้งาม แล้วก็ ถ้ามี เนื้อสัตว์อย่างนี้ก็ต้องเอาออกให้ บางคนก็มีทั้งเหล้าทั้งเบียร์นี่แหละ ของทานเรามีหมด ถ้ามีในสิ่งนี้ของทานเราจะสกปรก ไม่มีโชคมีลาภนี่แหละ ถ้าคนใดชอบทานเนื้อสัตว์นี่แหละ แม่ธรณีก็จะเก็บไปไว้ให้เช่นเดิม เอาไปเก็บไปไว้ให้ แต่ว่าถ้าคนไหนทานเนื้อดิบ หนอนก็จะ เต็มไปหมดในเนื้อดิบ นี่แหละ เราสิ้นชีวิตไปเราจะกินได้ไหม มีแต่หนอนเต็มไต่ยั่วเยี้ยเต็มไปหมดนี่แหละ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทุกท่านได้ทานให้บริสุทธิ์ เวลา ถวายทาน เราจะถวายทาน อาหารเนื้อสัตว์ ถ้าถวายทานแล้วก็เราก็จะกินไม่ได้ อยู่บนสวรรค์ แม่ธรณีเก็บไปไว้ให้ บันดลบันดาลเก็บไปไว้ให้ นี่แหละ เราก็กินไม่ได้นี่แหละ ถ้าเราทานเนื้อสัตว์โชคลาภก็จะไม่มี ไม่เหมือนทานผลไม้ ดวงของเราก็จะดีขึ้น โชคลาภเงินทองก็จะไหลมาเทมา แม่ชีเวลาไปแก้ก็แก้อย่างนี้แหละ ไป เก็บสังฆทาน จัดให้สวยงาม แล้วก็ เมื่อจัดให้สวยงามเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ นิมนต์พระแม่ธรณีมาช่วย ให้รีดน้ำออกจากมวยผม แล้วก็มาสะล้างของทาน ที่เราให้ทานไปให้สวยให้งาม แล้วก็ แล้วก็อธิษฐานในของทานนั้น เวลาแม่ชีไปแก้ให้ อย่างนั้น เวลากลับลงมาจากบนสวรรค์ วันต่อมาก็จะมีโยมมาเต็มวัด สำหรับไปแก้ให้พระครูหรือแก้ให้คณะสงฆ์หรือแม่ชี จะมีญาติโยมมาเต็มวัดเลย นี่แหละ ไปแก้ในแต่ละครั้งดวงก็จะดีขึ้น อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องมาก ในการทำบุญให้ทาน ถ้าของทานเรา บริสุทธิ์ แม่ชีไปแก้ให้ก็จะ ดวงของเราก็จะดีขึ้นโชคลาภเงินทองก็จะไหลมาเทมาก็จะมีคนนำโชคมาให้ นี่แหละ การเก็บสังฆทาน ทำกองสังฆทานให้สะอาดบริสุทธิ์นั้น ดี แต่ ในปัจจุบันนี้ ไม่มีใครไปแก้ให้เรา ถ้าท่านใดอยากจะให้แม่ชีช่วยก็ ต้องมาเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่ชีแล้วล่ะต่อไป ตั้งแต่พระครูแม่ชีก็ไปแก้ให้เช่นกันเพราะว่าแก้ในสิ่งนี้เป็นพระแก้ให้ไม่ได้ อย่างเช่นไป แก้กรรมอยู่บนสวรรค์ก็ มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะไปแก้ได้ไปอ่านใบกรรมได้ผู้ชายไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเพราะว่าพยากรรมโหดมาก เข้าไปไม่ได้ผู้ชายไม่มีโอกาสที่จะแก้ สำหรับแม่ชีเป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมก็เลยไปแก้ในสิ่งนี้ได้ เวลาไปก็ชวน เทวดาอยู่ สวรรค์ชั้นที่3ไปด้วยไปเป็นเพื่อน คือนางบัวฮอง แม่เทวดารูปนี้ สนิทสนมกับคุณแม่ชีมาก ก็เลยพาไปดูของทานในแต่ละครั้ง อยู่ พระภูมิ เทวดารูปนี้ก็จะเฝ้าอยู่สระสะพังทองอยู่สวรรค์ชั้นที่3อยู่สระสะพังทอง เป็นคน รักษาสระน้ำอันกว้างใหญ่ นี่แหละ แม่ชีไปครั้งไหนก็พระครูก็พูดให้ฟังจะไปพักอยู่กับเทวดารูปนี้มา ประจำ เมื่อจะไปดูของทานก็จะชวน เทวดารูปนี้ชื่อว่าบัวฮองนี่แหละ จะไปเป็นเพื่อนแล้วก็แม่ธรณีก็ ใส่ชุดขาวแม่ธรณีมีปลอกสีแดงเหมือนกับนักมวยเขาใส่นั่นแหละปลอกสีแดงๆ ใส่แขน แล้วก็มี เครื่องประดับตกแต่งแม่ธรณีใส่ชุดขาวเป็นผู้รักษาของทาน ถ้า ไปดูของทานแม่ธรณีจะวิ่งมาหาทันทีเพราะว่าพระแม่ธรณีเป็นผู้รักษาของทาน นี่แหละการทำบุญให้ทาน เราจึงทำให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่ว่าจะทานอย่างไงก็ทานได้การทำบุญนั้นเราต้องทำให้บริสุทธิ์เหมือนอย่างพระครูพูด ถ้าคนไหนทำบุญ ไม่บริสุทธิ์ ทั้งบุญทั้งอะไรอานิสงส์ก็จะไม่สูงอานิสงส์ก็จะมีน้อย นี่แหละถ้าทำให้ถูกต้องอานิสงส์สูงสุดคือ 1,000 กับทิพย์อานิสงส์มากจริงๆ 1,000 กับทิพย์ ส่วนใหญ่จะได้10 หรือ 20 หรือ 100 กับทิพย์นี่แหละ50 กับทิพย์ 100 กับทิพย์มีแค่นี้จะถึงพันนั้น ไม่มีโอกาส เพราะว่าเราทำบุญทุกวันนี้เราทำบุญไม่สะอาดบริสุทธิ์ จะใส่ชุดยังไงไปก็ได้ ถ้าเราทำให้บริสุทธิ์นั้น เมื่อไปถวายทานต้องถือศีลกินเจใส่ชุดขาว เวลาไปก็ บอกลาคารวะอยู่ในหิ้งพระของตนเองแล้วก็ไปทำบุญจัดสังฆทาน เขียนชื่อนามสกุลให้พระผู้มีศีลกล่าวให้ พระผู้ปฏิบัติทรงศีลพระไม่ปฏิบัตินั้นจะกล่าวของทานก็ไม่ได้โปรดในสิ่งนี้ไม่ได้ต้องเคร่ง พระสำหรับถ้าอยากให้ โยมมีอานิสงส์มีหนทางเดียวคือเคร่งเท่านั้นนี่แหละ ต้องถือศีลกินเจบำเพ็ญเพียร จึงจะโปรดให้มีอานิสงส์ มากๆได้ นี่แหละจึงได้อาศัยพระผู้ปฏิบัติในพระพุทธศาสนาผู้เคร่งในการปฏิบัติ จึงจะโปรดในสิ่งนี้อานิสงส์จึงจะเต็มไปได้ อานิสงส์การให้ทาน ถ้าทำให้ถูกก็จะเป็น 1,000 กับทิพย์ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถึง 1,000 แต่100ก็ถึงยาก สำหรับในปัจจุบันเราทานมักง่ายไปก็ไม่ให้ความเคารพ อยากใส่ชุดสีอะไรก็ใส่ไป ผู้หญิงเราบางคนก็นุ่งกางเกงไปถวายทานอีกเนี่ยแหละ ไปกรวดน้ำหยาดน้ำไปรับศีลรับพร เรา จึงไม่มีอานิสงส์เพราะว่าเราไม่ให้ความเคารพ ภายในนั้นก็ช่วยไม่ได้ เราจึงไม่มีอานิสงส์ สำหรับที่วัดของพ่อครูก็ ลูกศิษย์ลูกหาของแม่ชีรูปนี้ก็มาบ่อย คนไหน เขาอยากจะให้ช่วยแม่ชีคนนี้ช่วยได้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าช่วยไม่ได้ บางคนก็ ไป ขอลูกกับคุณแม่ชีก็มีแต่ ขอลูกนั้นการปฏิบัตินั้นละเอียดมาก บางคนก็ ไม่เข้าใจ บางคนก็เข้าใจแต่ว่าแม่ชีต้องให้ใส่ชุดขาวเวลาไปขอลูกมีผ้าขาว พาดตรงแขนทั้ง ผู้หญิงผู้ชายไปขอลูกเพื่อจะปล่อยลงมาเกิดได้ก็ต้อง แม่เทวดา เป็นคนพาปล่อยลงมาเกิด ถ้าอยากจะได้ลูกผู้หญิงแม่ชีก็ช่วยมาได้หลายคนแล้ว คุณแม่ชีนั้น สมกับเป็นผู้ปฏิบัติจริงๆนี่แหละ ท่านที่ไม่มีลูกอยากจะได้ลูกผู้ชายอยากจะได้ลูกผู้หญิงแม่ชี ไปแก้ให้ได้ถ้าเกิน3 เดือนแล้วแก้ไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนในช่วงนี้ก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนก้อนเลือด สำหรับจะให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เปลี่ยนได้ นี่แหละต้อง คุณแม่ชีถ้า ท่านใดอยากจะ มีลูกมีเต้าก็อยู่ทางวัดพระครูก็มีหลายท่าน คนไหนอยากจะได้ลูกไม่เคยไม่ได้ลูก สักทีก็ไปขอกับคุณแม่ชีพอไปขอไปปล่อยลงมาแล้ว ก็ได้สม ความมุ่งมั่นปรารถนาจริงๆแต่ว่าต้อง มีเวลาหน่อยไม่ใช่ว่าจะได้ สมความ ตั้งใจ เร็วๆนี่นะสิ่งนี้ก็ต้องช้าหน่อย เผื่อ จะไปภายในเผื่อจะไปแก้ให้ได้แล้วก็บางคนก็ ไป ขอแล้วก็ทำผิดกฎ นี่แหละทำในสิ่งนี้ ต้องรักษาศีลให้คุณแม่ชีด้วย กินเจทุกวันพระถ้าคนไหน รักษาไม่ได้ ก็ไม่เห็นผลสำเร็จ หลายท่านเหมือนกันที่ไปให้ช่วย บางคนก็ไป อยากขายที่ดินอย่างเงี้ยแม่ชีก็ต้องไปปักป้ายให้อยู่บนสวรรค์ต้องไปขอ จากพระอินทร์ขอแม่เทวดาให้ช่วย ปักป้ายให้หลายๆป้ายเป็น บางคนก็เป็นหมื่นป้ายเป็นล้านป้ายก็มี ไปปักป้ายไปค้นข้อมูลไปแก้กรรมอะไรให้ทุกอย่าง แม่ชีคนนี้แก้ได้ทุกอย่าง สำหรับไปภายใน เพราะว่า พระครูติดตามมานานพอสมควร แต่ทุกวันนี้แม่ชีคนนี้รู้สึกว่าจะเก่งมาก ในการไปแก้กรรมได้ทุกอย่างอ่านใบกรรมได้ นี่แหละแม่ชี ที่มีดวงตาเห็นธรรมไปภายในอันนี้ไม่ใช่อวดอ้าง อวดอุตริมนุสธรรมอันนี้คือพระครูอยู่มานานแล้ว ที่พูดให้ฟัง ถ้าใครอยากจะติดตามก็ติดตามได้หรือท่านใดไม่อยากจะสนใจก็ ไม่ต้องไม่ว่ากัน พระครูก็พูดให้ฟังไปอย่างนั้นแหละถ้าเราสนใจอยากจะ ให้ช่วย แล้วก็ติดตามเอา คนไหนอยากจะมีบุญมีกุศลอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ในทุกชาติ หรือไม่มีลูกมีเต้าอยากจะมีลูกมีเต้า คนไหนอยากจะเป็น คนมีทรัพย์แม่ชีก็ไปแก้ให้ได้ไปแก้ให้เป็นคนรวยได้บางคนอยากขายที่ดินอย่างนี้ก็แม่ชีก็แก้ให้ได้ แต่ถ้าทำผิดกฎ ก็จะไม่ได้ถ้าเราทำผิดกฎต้องรีบคารวะนี่แหละ การไปทำในสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆมีแต่ขันธ์ห้าขันธ์แปดอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีหลายหลายอย่างเรา ท่านใดอยาก จะให้ช่วยก็ต้องมา ศึกษาก่อนมาดู ลาดเลาก่อน อยู่ในวัดไม่ใช่ว่าจะ แก้กันไปเลยต้องมาพูดคุยกัน จะทำกันยังไงจะให้ช่วยยังไง ต้องศึกษากันก่อน นี่แหละเราจึงจะเห็นผลสำเร็จ พระครูในเมื่อติดตามมานานแล้ว ก็รู้ในสิ่งนี้ดี นี่แหละ ไม่มีใครที่จะแก้ให้ได้นี่แหละพระเราจึงได้หาผู้อุปถาก หาผู้หญิงเป็นคนอุปถากแต่พระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกันก็พระนางสุชาดาเป็นผู้อุปถากท่าน อาจารย์ทุกอาจารย์ในประเทศไทยเราเป็นพระอาจารย์ดังๆก็มีผู้หญิงเป็นผู้อุปถากถ้าผู้หญิงจบเป็นพระอรหันต์ยิ่งดี คนนั้นก็จะไปแก้ให้ได้ทุกอย่าง นี่แหละ แต่นิทานเรื่องสายอิ๋วก็ยังมี เฮ่งเจีย แต่ผู้หญิง แต่ สำหรับศิษย์นั้นเก่งกว่าอาจารย์ ต้องไปเรียนวิชาเก่งกว่าอาจารย์ อย่างเช่นเมซีนี่แหละ ที่มาอุปถากแต่ก่อนมาอุปถากหลวงปู่ในมุนิจโลก็ต้องไปเรียนวิชาอยู่บนสวรรค์ เพื่อจะเอามาโปรดญาติโยมได้เพื่อจะเป็นผู้อุปถากได้เราต้องไปเรียนให้วิชาแก่กล้าให้รู้กว่าอาจารย์นะต้องไปเรียนรู้ภายใน ไปอ่านใบกรรมก็ผู้ชายเราเป็นพระอรหันต์ก็อ่านไม่ได้เข้าไปไม่ได้พยากรรมโหดมาก ต้องอาศัย คนที่อุปถากเข้าไปแก้ให้จึงจะแก้ได้นี่แหละ เราต้องเรียนรู้ในสิ่งนี้แต่ทุกวันนี้ ไม่มีใครที่จะเรียนรู้ในสิ่งนี้ พระครูก็ ไม่อยากจะพูดมาก แล้วก็ให้เราศึกษากันไปเรื่อยๆแล้วพระครูก็จะพูดเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆสำหรับท่านที่สนใจ ส่วนใหญ่ จิตใจเราก็ไม่อยากจะ ไม่ค่อยสนใจในสิ่งนี้หาคนที่ทำบุญนั้นยากมากเข้าวัดวาศาสนาก็ยากสมัยทุกวันนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจ บีบรัดแน่นจริงๆไม่หาก็ไม่ได้กิน ไม่มี ปัจจัยมาเลี้ยงครอบครัวนี่แหละ ก็เลยขาดทางวัดวาศาสนาเราต้องหาโอกาสหาเวลา เข้าวัดฟังธรรมนี่แหละ เราต้องพึ่งผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเพียร พระครูก็ ในวันนี้ก็ ไม่อยากจะพูดมากก็ ขออวยพรให้ทุกท่าน ในวันนี้ ที่มาฟังคำบรรยายของพระครูให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีโชคมีลาภ ให้เป็นคนรวยๆต่อไปร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นล้านล้านบาท เงินทองก็ไหลมาเทมาขอให้ดวงดีขึ้น ทุกวันทุกเวลานาที ถ้ามีอุปสรรคใดก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ขอให้สร้างลูกปลูกขึ้นทำมาค้าขายก็เจริญเข้าหน้าก้าวหน้า ไปในที่ต่างๆก็ขอให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์เข็ญก็อย่ามาบังเบียด ขอให้ทุกท่านได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ